ตอน pink panther ไปตามล่าหาขุมทรัพย์ ขุมทรัพย์สมบัติอืมจะสลัด นั่นไงก่อนที่มีสมบัติฮ่า อืมอืมจะสลัดคนอืม ฮ่า ฮ่านี่ ฮ่า อือฮิวฟิวนี่อีเอามาได้แล้วมาได้แล้ว โอ้ อ้า เออเอาติดเลยเฮ้ยเอาเอาเอามาเฮ้ยออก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 เออโอ้ยโอ้ยโอ้ย เออโอ้ย โอ้ยมึนอืม อืมไม่ออกไปเรียบร้อยฮะเอออะไรเนี่ยเสียงอะไรอืม อืมอะไรอ่ะมันมาจากไหนฮะ ตรงนู้น อืม เอา อืมเออ ไม่กลับด้วยแล้ว เออ อ่า นั่นไง อ่ะ ไปเลยอืมดูก่อน อ่า อืม ฮี อืม ไปขับเรือต่อสิ อืมเดินอืม อืมเดิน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 ยาสมบัติอืม อืมจะได้เป็นอย่างนี้ อืมเอ็นนี่ทอง หมวกทองฟันทองใช่ไหม ฟันทอง อืม ฮ่าเราสมบัติ ดีกว่า ฮะ อืม พี่ panther ต้องได้สมบัติ พี่ panther ต้องได้สมบัติก่อนแน่นอน อืมน้อย ไปให้ถึงก่อนพี่ panther เดี๋ยวนี้ไปจับว่ามาค่ะ นี่ไง จับวัดซะ อืม นั่นไง ฮ่าโจมตี เอาครับเออจับไม่ทันเฮ้ย ยังไม่ถึงฮะอะไรอ่ะเนี่ยไปต่อเอ้ยจะชนแล้วเอ้ยเราดุย ตุยโอ้ เหลือโอ้ อืมแอบบ้าตูบเรือจบเลย อืมอ่า อืมอืมนอนแน่ อืมอืม อืมนอนได้เลย อืมเอาเออโอ้ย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 หมื่นฮะฮะ อ่านั่นไง นี่งานออกมาเอออ่ะ เฮ้ยเอออ่าระวังตูม เรียบร้อย ไม่กลัวฮะฮะมันเตอร์ โอ้ยฉันต้องไปซื้อสมบัติก่อน ได้ได้ได้เออ อืมต่อไปเป็นฐานทัพของ ชาวอาพิเพนเตอร์ อ่ากระโดดข้ามวุบวิววับอืมฮ่าฮ่าเออเออเออสายดูดินะเออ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 อ่ะ อ่ะ อ่าฮ่าฮ่า เออเออเออโอ้โหหายไปหมดทั้งภาพเฮ้ย อืมอืมอืม อืม โอ้ อ่านั่นนั่นออกไปออกไปออกไปอืม อืมอยากรู้เท่ากัน เงาว่าโอ้ยถูกรัดเลย อืมคำภาษาบ้านอ่าง่ายๆเลยวิ่งข้ามเลยวิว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 เรียบร้อย อืมคำตอบเออ อ๋อนี่คือหัวหน้าของเรา อืมอืมแต่ อืม The Bachar Party Panther อืมเออเจ้าเจ้าได้แล้วตีก็อิชอิชอิชตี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 อืมแต่ละบ้าแต่ละบ้าแต่ละบ้าอืมนี่ถ้าเธอคุณฉัน คุณต้องเซ่กว่าฉันได้ได้เก่งกว่าฉันได้นี่ อืมอืมอืม ตึ๊ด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 ตามคุณว่าฮะอี อี อืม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  อืมอีอี อืมเฮ้เก่งมากเลยเออคุณเก่งกว่าฉันเอาแผนที่ไปอืมฮะ เนี่ยบัต อืมอ่า อืม ขอบคุณมาก ไปละค่ะบายบายไง อ่าได้ได้ได้ปุ้ย ตุยตุยตุย หืมโจรสลัดนี่นะ เฮ้ยอืมอืมอืม เฮ้ยหนีอ่าหนีดีกว่านะหนีด้วยตามไปตามไปจับวัดจับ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 วิว หืมหืม เออเออเออ เออถอย ถอย ถอยอืมอืม อืม อืมอ่าหยุดแล้วอืมเออเออ อืมโอ้อ้า ตกเลยบ๊ายบายเอ้ยจ้ะอ่ะอ้าว เฮ้ย รอด อืมหิวเหมือนกันตูมโอ้ยน้ำ ตุย ตูมเอ้า โอ้ตกใจโดนเริ่มเลย อืมสมบัติ ว้าสมบัติ อืม อ่าโอ้สมบัติอะไรไป อืมน้อยนี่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  pink panther ได้ก่อนอีกแล้ว ฮะฮะ อ่า วิ panther ยักษ์ อ่าช่วยด้วย ดีแล้ว pink panther เจอยักษ์มากดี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  อ่าบอลลูน pink panther อืมบินไปดีกว่าจะแยกกลับบ้านเลยบ๊ายบายจบแล้ว